บ่าวไทโส้สวัสดีครับ ระออคุณะกุใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC ตอนนี้ก็ ไหนดูไหนมา ไหนอยู่นี่ มาได้เดี๋ยวคลิปเด็ด เดี๋ยวจะมาดูการกิน น้ำผึ้งนะ FC น้ำผึ้งเดือน 5นะครับผม รังใหญ่ นะ FC น้ำหวานเยอะเนาะเดี๋ยวกรอกใส่ขวดเนาะ
ไม่ว่าไปกินก็หมดแล้วลูก
ฮะ
กินก็หมดแล้ว
โอ้ โหใหญ่คนโชว์เอว
กูขนาดโน
ร้อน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 
เหมาะบักไหนแอมหา
นี่ นั่นแหละ
อยากจูมันหลังกันนะ
ดูดูเลย
ชูจะลา
ดู
ลองทำอะไรอย่างนั้นน่ะ
หัวน้ำหวานโอ้ ไม่ได้ต้องกรอกนี่มันเยอะเกินนี่เต็มขวดแล้วนี่นะ
ได้แค่เรียมหมด
ขวดเอ็มร้อยเดี๋ยวเอากินใส่ข้าวให้ตากินใส่ข้าวนี่
ร้อน
นุช
นี่มันกลาง
เปิดไหนล่ะ
เปิดร่มน้ำผึ้งนี่นะ
ก่อนก่อนก่อน
อู้เอ้ยจานนะอู้
อยากเป็นไง
เดี๋ยวปัดเอาน้ำหวานนะ
แอมฮะ
ปัดเลย
ทำเรื่องไงปัน
ปะจาตีดงฮีบุญในขบุญเยอะแยะเลย
เสร็จแล้วนะได้ตาคอนเทนต์ด้วยนะ
พวกเรามาอะไรเยอะ
ได้อ่านด้วยนะ
เดี๋ยวก่อน เป็นน้ำหวานก่อน
พี่จี
เราเพื่อนมันทางคนทางคนเดียว
ไหนอะไรลองน้ำผึ้งเดือนห้าฮะเนี่ยฮะ
นั่นแหละ
นี่แหละของแท้เลยบนไหนเดือนห้าเลยนะอีนอนเนี่ย
มาดิช่วย
ยังไงพูดเบี้ยเบี้ยบัวตรงอะไรเบี้ย
อ๋อกูเอาคืออะไรใจย่อยอยู่นะ
บริดอก ถูกสะมันเนี่ย
ยังไงตัวใหญ่ๆเด้อ
สะแล้ว นี่เดี๋ยว
จานนั่นเบี้ย
ในคลิปมือถือ
เบี้ยเบี้ยจานบัวนี่ไหน
มาไม่ทัน
ไอ้เจ้ากระปุ่นนะ
เอาคนเดียว
นี่ใช่ไหมที่คุณหายไป
ใช่เด้อ
แต่แล้วผมก็ตามหาคุณแทบตายพลิกแผ่นดิน
โอ้
ปิ้น ดูตามป่า
พาปีนแผ่นดินไงไป
เขา ต้นเรียก
จีจี
พาปีนแผ่นดินไงตามหา
โอ้โห
โอ้คลิปเก่ายัง
เนี่ย
มาเดี๋ยว
ค้างอยู่ สวัสดีครับ
นะเดี๋ยวโชว์
FC คุณยายมีอะไรคุณยาย
ว่ามือ
ว่าเมื่อย
ใจมือ
ยายเหนื่อย แม่
สิ
แบ่งนมจีนให้
ทำงานหนัก
ไปยายลูกพักผ่อน
คุณตาคุณยายชิมฝีมือ
ก็อยากให้ลูกพักผ่อน
มีน้ำผึ้งพระจันทร์น่ะ
นะนี่
เกิดอะไรขึ้นพี่บ่าวเอาอะไรนี่
เพิ่งมา
น้ำผึ้งพระจันทร์
ไหน
นี่ไง
เจ้าจะทำอะไรนะ
เฮ้ย
ของแท้เลยเนี่ย้น้ำผึ้ง
อู
จะบีบน้ำมันออก
เดือนห้าเนี่ย
ป๊อ
พุงมันสะอาดอยู่นะ
ด พี่บ่าว
ตายอยู่
ฮะ
ให้ช่วย
ตาย
เจ้าไปได้แต่ไหนมาพี่บ่าว
ไม่ต้อง
หาป่ามีไหมโอ้แต่รู้
มันเม่นไม่นาเม่นเอ้ย
อ๋อคนละไปสิเลยเยอะจุดเลยอย่างงี้
โอ้
นั่นหนา
พี่บ่าวไปเอาน้ำผึ้งมาบ่
เออ
นี่มันน้ำผึ้งเดือนห้านี่
หาของแท้นี่
พี่เนิร์ด
ของแท้เลยแหละ
ของแท้เลย
น้องเนิร์ดร้านเนิร์ดมือใครนี่
มือพี่บ่าว
ไหนขอเช็คของก่อน อู้มือน่ากินด้วยจังเลย
ผ่านมันไม่ผ่านนี่
โอ้โห โอ้โห
ป๊อด
โอ้โห
พี่บ่าวเจ้าทำไมไม่ชวนฉันไปด้วย
เธอไม่อยู่เขาไป
เออ
เธอไปรับหลาน
หาเธอแล้ว
รับยมกินนี่
โอ้ย
ก็ชวนดูเดี๋ยวมีอยู่มีเยอะอยู่
ไม่ชวนได้ยังไงเธอไปรับหลาน
มีเยอะอยู่เหรอ
เยอะดิ
พูดเป็นเล่น
เรื่อง
โอ้ยผม
มีอีกเหรอ
จริงพี่บ่าว
กิน เออนี่กินเลย
โอ้โห
นั่นแหละ
ตาตุเย็นเลยเนาะเจตู้
โอ้ยแบบนี้แหละนี่
แต่นี่แหละ
เย็นนะเนาะ เจตู้เย็นนะเนาะเนาะ
โอ้
เราตะพูดเนี่ย
มาแย่
ยเสียดายอันนี้
เรา
ช้อนช้อนช้อน
อีกสักหน่อย
พูดอยู่
ช้อนช้อน
ช้อน
วันนี้ปัดอีกเนี่ย
เอาเลยนะตุเย็นนะมันมาคุยไปอีกเอานะ
ช้อนสะอาด เอาช้อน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 
เอาตาฮะ
โอ้โหดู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 
ตัวนี้ทำไม มัน
น้ำผึ้งห้าด้วยนั่นแหละ
พี่บ่าวดึงออกหน่อยนอนตัวหนึ่งนะ
ดูฮะ ไหนนอนเลย
นอนนะ
กินนอนเลย
โทษไปก็เอาก้นจะงานหรือนะก้นเป็นกัน
จะช่วยหนึ่งนะ
ปอไปสิ
ป้าต้องเสียดาย
คุย
เราไป
นะ
คุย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 หน่อย
หา
ของลีเท่านั้นนะของลีนะจะได้
เฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่แมงนะเนี่ยนอนนะนี่
โอ้ โอ้
เอาออกพี่บ่าว
โอ้โอ้
อันนี้มันไม่ใช่ได้เลย
เดี๋ยวกินถุงผมนี่
เลียเลย
เลียถุงเลย
ยายเลียเอง
อ๋อเลียยายชุดเลียโชว์หน่อย
บ้านไม่ไม่ ยายฟันไม่ดี
เอาอันนี้มันยังอยู่ได้พี่บ่าว
ไอ้สิ โอ้โห
โอ้ย
แต่เอาเดี๋ยว
โอ้ตายแล้วไม่เอา
ว้าไม่เลีย
อ่ะพี่บ่าวบีบีสักหน่อย
ยังมดทำไมมดเลยอยู่เลย
เอา
ฮะ
มดเลยยังนี่
ตาฮะนะฮะ
ยังดิ
นี่
เอานี่เราบดทำไม
มันยัง
เดี๋ยว
มือ
เอาเลียแล้วไม่เอาพอแล้วทั้งนั้น
เดี๋ยว เดี๋ยวเลีย
โอ้ ยมีการเลียแล้วจะเอามา
นะผม
เอาตา
บีบอีก
โอ้โห FC
นี่เธอก็วางไว้ตรงนี้สิ
อ๋อไข่จำเลยไข่จำเลย
เอ๊ะอาจารย์โอ้เดี๋ยวตู้
โอ้เจ้า
ป๊า
โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมรอสวัสดีครับ
ด